สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ จากรุ่นสู่รุ่นความผูกพันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Napat ธีรดิษฐากุลครับ
ผม Piyalak รับประทานพรครับ
ในรายการไลค์บุรี มีดีให้กดไลค์
มีดีให้กดไลค์ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ครับ
หรือวันที่ ห้า ธันวามหาราชนั่นเอง
ใช่
วันมหามงคลในเดือนธันวาคมนี้
ครับ
ถือว่าเป็นหน้าเทศกาลใหญ่เลยทีเดียว
ผมเชื่อว่า ตั้งแต่เช้ามาหลายคนนะที่ติดตามหน้าของ
ครับ
Facebook เอง Twitter เองหรือว่า Instagram เองน่าจะได้ชื่นชมภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลศิริราชมาจนถึงพระที่นั่งอนันตสมาคมเลย
ครับประชาชนนะครับมากันเรือนแสนนะครับในการแห่ชมพระบารมีนะครับ
ครับ
ซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็ไปกันที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับต่อเนื่องยาวเหลืองไปยาวเลยโอ้โหเยอะมากๆจริงๆนะครับถือว่าเป็นภาพประทับใจที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมีเรื่องของโลก
ครับ
ไอ ที นะฮะเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับเขาให้ความสำคัญกับวันที่ ห้า ธันวาคมมากน้อยแค่ไหนนะครับติดตามได้ในช่วงแรกครับ
ครับ ชาวบ้านกดไลค์ครับ
ครับอย่างที่บอกไปนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ
ครับ
เจ็ดโมงครึ่งทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันหมดเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะฮะแม้แต่ต่างจังหวัดเองเนี่ยก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ
ในการที่จะเฉลิมฉลองนะครับ ห้า ธันวามหาราชในครั้งนี้
ใช่ครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยนั้น หลั่งไหลมารวมตัวกันได้มากขนาดนี้และทุกคนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำพระองค์และก็มารวมตัวกันเพื่อชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จออกสีหบัญชรณที่นั่งอนันตสมาคมนะครับในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าภาพบรรยากาศนั้นหลายคนก็ต้องหลั่งน้ำตาเพราะว่าความปลื้มปิติที่ได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จออกณพระที่นั่งด้วย
ครับ ครับ
ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
สดใสเลยทีเดียวทุกคนบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกสดใสตาม
ครับ ครับ
นะครับพอเห็นในหลวงของเรานะครับเสด็จออกมาในครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นได้เลยว่าท่านเนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่นะครับมีพลานามัยเนี่ยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์นะครับและเหล่าข้าราชการต่างๆนะครับร่วมกันแซ่ซองนะฮะในหลวงของเรานะครับในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับและแน่นอนนะครับในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับไม่พลาดในการโพสต์รูปภาพของในหลวงของเรานะครับในช่วงที่เสด็จพระราชดำเนินมาอย่างพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ซึ่งถ้าดูตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเยอะจริงๆนะครับนี่ประชาชนฮะอย่างภาพที่เห็นนะครับเห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะคุณ
ครับ
Napat
ใช่ครับ
อืม
นี่นะต้องถือว่าเป็นภาพที่สุดยอดจริงๆ ถึงแม้ว่าบางคนมารอหลายวันนะฮะกว่าจะได้นั่งด้านหน้าที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยบางคนรอข้ามคืนตั้งเต็นท์นอนเลยใช่
ครับ ฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนนี้มีการถ่ายทอดสดนะครับผมก็ดูภาพโอ้โหคนมารอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
นะฮะตรงบริเวณพระบรมรูปทรงม้านะครับประชาชนเนี่ยต่างมาจองพื้นที่นะฮะคือถ้าอยากที่จะชมพระพักใกล้ๆเนี่ยก็ต้องมาจองตั้งแต่ตอนช่วงประมาณกลางคืนเนี่ยคือข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ยแบบชัดเจนเลยทีเดียว
ใช่ครับและแน่นอนในโลกของโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Twitter
ครับ
ก็ได้มีการแชร์รูปภาพทั้งรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองหรือว่ารูปที่หลายคนถ่ายกับคุณพ่อกราบเท้าคุณพ่อแล้วก็มีการติดแท็กด้วยขึ้นอันดับหนึ่งเลย
ครับ ครับขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ We Love King Thailand นะครับ
ครับ
โอ้โหมีคนเข้าไปพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ติดแท็กเรื่องนี้เนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่าครั้งเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งแม้แต่เหล่าดาราเองเนี่ยก็ให้ความสนใจถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องของการติดแท็กเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือ We Love King Thailand นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงคำที่มีการค้นหาแล้วก็พูดคุยกันมากที่สุดก็คือคำว่าทรงพระเจริญผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่มีการโพสต์ลงไปใน Twitter นะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนทุกคนเนี่ยก็ต้องการที่จะสรรเสริญท่านนะครับ
ครับ
ในงานครบรอบ แปดสิบห้า พรรษาครั้งนี้นะครับแล้วก็มีเหล่าดาราเนี่ยที่มีการรีทวิตข้อความต่างๆนะครับอย่างทางคุณโจอี้บอยนะฮะอันนี้ตัวอย่างหนึ่งละกันเขาบอกว่าครอบครัวของผมเนี่ยเป็นหนี้พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับที่ทรงให้คนไทยเชื้อสายจีนอย่างพวกเราได้มีพื้นดินอาศัยนะครับทรงพระเจริญนะครับอย่างคุณโตโน่นะฮะพูดสั้นๆบอกว่าผมรักในหลวงครับสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านนะครับอีกหลายๆคนนะฮะที่ให้ความสนใจถึงเรื่องนี้ภูมิใจที่สุดที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อเกิดมาเป็นคนไทยนะครับเออนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหลายๆเสียงที่เกิดขึ้นนะครับแม้แต่เหล่าดาราใน
ครับ ครับ ครับ
อินสตาแกรม เนี่ยก็มีการพูดถึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ก็จะเป็นภาพประมวลเหล่าอินสตาแกรมของดาราที่ได้มีการพูดถึงรวมทั้งติดแท็กคำว่าเรารักพระเจ้าอยู่หัวด้วยจะเห็นว่าหลายคนนั้นได้มีการถ่ายรูปกับคุณพ่อของตนเองถ้าเกิดว่าเลื่อนลงด้านล่างจะเห็นนะฮะบางคนก็กราบเท้าคุณพ่อบ้างบางคนก็ถ่ายรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงบ้างรวมทั้งจะเห็นว่าเนี่ยนะฮะด้านล่างจะมีหลายคนที่ถ่ายรูปกับคุณพ่อของตนเอง
ครับ ครับ
วันนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนนั้นพร้อมใจกันแชร์ภาพคุณพ่อของตัวเองรวมทั้งภาพของในหลวงของเราเยอะมากทีเดียว
อืมนะฮะแล้วก็มีหน้าเพจของ เกี่ยวกับการแซ่ซ้องนะครับสรรเสริญนะฮะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับมีด้วยกันเนี่ยหลายเพจเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวโชว์ขึ้นมาให้ดูกันนะครับซึ่งแต่ละเพจเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างให้ความสนใจแล้วก็แซ่ซ้องนะฮะ ที่ท่านเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมีพระชนมายุพระพรรษานะครับทั้งหมดเนี่ยแปดสิบห้าพรรษาด้วยกันอย่างหน้าเพจนี้นะครับน้ำพระทัยของในหลวงนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมายนะครับ
ครับ
ในการที่จะ พูดคุยกันนะครับถึงการที่ท่านเองเนี่ยได้ครองราชย์มาอย่างยาวนานด้วยกันนะครับเราก็ถือว่าเป็นคนไทยหนึ่งคนนะครับที่ซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครับ
ครับคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครบางคนที่เดินทางอยู่แล้วก็ไม่สามารถดูถ่ายทอดสดจากรวมการเฉพาะกิจได้ก็สามารถติดตามภาพประทับใจต่างๆได้ผ่านทางโลกของโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook เอง Twitter เองหรือว่า Instagram เองเพราะว่าผมดูจากไทม์ไลน์แล้ว
ครับ
ภาพที่นำขึ้น รวมการเฉพาะกิจกับภาพในไทม์ไลน์เนี่ยโอ้โหมันทันเวลากันมากเลยอะ
ฮะ
ขึ้นปุ๊บถ่ายปั๊บโพสต์ปุ๊บ
มาทันที
ครับ
แม้แต่ข่าวต่างประเทศเองอย่างสำนักข่าวต่างประเทศนะฮะหลายๆแห่งนะครับก็ให้ความสนใจถึงเรื่องนี้นะครับคือเห็นภาพแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหซาบซึ้งใจเพราะว่า
ครับ
จำนวนคนที่มาเนี่ยโหเยอะขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย คนไทยจะรักมากขนาดนี้จริงๆนะครับดูจากจำนวนคนนะฮะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะครับในการที่รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับทีนี้เนี่ยมีการถ่ายทอดเรื่องราวนี้นะฮะไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างทางสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับก็บอกเหมือนกันว่าภาพที่ถ่ายทอดสดเนี่ยก็เห็นประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองโบกธงประจำพระองค์และธงชาติไทยเนี่ยเฝ้ารอชมในหลวงเสด็จออกมหาสมาคมณพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าประชาชนที่มาในครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อย สองแสน คนคุณภัทร
ครับ
โหเยอะขนาดนี้
รวมทั้งสถานีข่าวของ ดี พี เอ ของเยอรมนีได้มีการพูดถึงครับว่าแปลกใจมากที่คนไทยนั้นบางคนมารอชมพระบารมีหลายชั่วโมงเพื่อที่จะได้เห็นในหลวงเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้น
ครับ อ่านะฮะอ่ะเอาละครับ แค่นี้ยังไม่พอนะฮะค่ำคืนนี้ฮะจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ
ครับ